Good morning สบายดียามเช้าทุกคน กับการมายามเบ็ด
ฮัลโหลสบายดียามเช้าทุกคนมื้อนี้ได้ดารารับเชิญมานำทุกคนแบบเป็นมีทั้งเด็กน้อยและก็ผู้เฒ่ามื้อนี้ <laughs> มาหลายคนเด็กน้อยน่ะ3 4เนาะแล้วผู้เฒ่าผู้หนึ่งมื้อนี้เป็นห้าแต่ว่ายามมื้อเช้านี่สิบ่มานปานใดเพราะว่าปลาน่ะมันสิอยู่บ่โดนคือกบเพราะว่ามันอยู่ในน้ำเนาะเวลามันถือเบ็ดน่ะมันดิ้นมันมีแฮงดิ้นหลายกว่ากบนะกบมันสิแขนอ่อนตอนนี่เนาะ
อื
มันสิหลุดยากแต่ว่าคืนนี้น่ะฝนตกช่วงประมาณ4โมง
ม ตกน้อยเดียวนะ
ตกหน่อยเดียวแต่ว่ามันมีผลกระทบต่อกบเวลาฝนตกแล้วกบมันสิแบบมันสิหลุดเบ็ด
อืม
คันตกแห้งก็หลุดตกค่อยก็หลุดเพราะว่ากบมันดิ้น
เอ้ยนะ
อ๋อมันถึกน้ำแล้วมันดิ้น
คันฝนตก ก็บ่ฮู้ว่าสิมานคือคืนนี้หรือบ่
เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะทุกคนปุ่นรัดสิลุ้นตั้งแต่พังอันคันแทะขาย
เอ้าปลาตอง
เอ้าตอง <laughs> เอาไปลาบ
มาตอง เคยเอามาเฮ็ดปลาแห้ง
โอ้หลอนคักอันนี้เนาะหมาตัวนี้มันคือตุ๋ยแท้
หลอนค่ะ ลูกแม่เดียว
ตุ๋ยลิโลหลอนไม่จะหลอนหากใครแต่เบ็ดปลาน่ะมันหลอนบ่อยากเอาขี้กระเดือนออก
อ๋อตอนนั้นยังเห็นหนัก
ใช่เอ้าจะเอามาลงมาหลินน้ำสมใจลิ้นนะจะลื่นยามนี่น่ะบ่มาที่มันหักแท้
กล่องมั่วบางใดน่ะบ่ได้เซ็ตถ่ายใหม่แล้วแจ้งๆ ว่าอยู่กล่องมันเบลอเธอไม่ชัดเจนชัดเจนอะไรก็ฉันมาใส่เบ็ดโอ้ยพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้าตะเว็นมาแล้วตะเว็นมาแล้วออก <laughs> ตะเว็นมาแล้วออกถืออีเลยโอเค
คิดว่าถึงไม่คอดนะถึงก็เก่ง
โอ้ยหมาตอนนี้ก็หิวตายมันยังได้อีก
นะ
มาคิดดิ
ถือกับตัวน้อยยามมื้อเช้า
โอเคสามตัวแล้วบ่ปีอายุมันยังเหลือให้ปลดอยู่
ปีที่จะต่อของหมกห้า
โอ้ย เอ้า
<laughs> ร้อน กลางคืนคือสิดิ้นตัวอ่ำตัวอ่ำพี่น้อง
กินชื่อ เอามาแต่ไหนแต่เฮียสิก
เคยบ่ได้เนาะหน่อยเนาะคนมันมานปานนี้
ใช่ค่ะ
ถือกระถือเชยแต่บ่ได้ถือกบ
ถือกบเลย เขาเป็นอะไรวะเราบ่เข้าไปดอก
น้ำจนแห้งบ่เข้าไปแล้วสิมาสกเลิกได้
เด่นน่ะลงทางหลุมเลี้ยวลงน้ำ <laughs> เฮาบ่อายถืออยู่อ้าย มันคาหัว เบิ่งไปเบิ่งก่อน
ท่านถือกบอีหลีได้ไอ้บ้านทางนี้
เดี๋ยวตัวนี้ก็ถือกบ
หมาตัวนี้เป็น
อ้ายเวทถือกบนี่อ้ายถือกบนี่
ไม่ว่านะตามน้ำแซ่บตายนะ
<laughs>
งูปลา
ใช้เห็นงูปลานะ
ปลากินกบ
ปลากินกบ
เอ้ยรุดแล้วรุดแล้วมันหาก็กิน
อ้าย กบบ่หาเราตายซ้ำก็เย้มันลอยมาหาเฮาพี่
ปิ้งกินแล้วนะงูปลา
ปิ้งกินดู
โอ้หมักคูณหลายติดเวทนี่ครับ
นี่คืองูสิงเนาะเออจะคือเอียน
ตายอยู่กบนะ
เป็นตะกินแล้วมันครบหมุนหมดเลย
มันกินกบ
ตัวนี้ยังดิ่นอยู่
มาไม่อายเบ็ดตัวนี้เพิ่นย้านอันงู
อ่ะเอาไปไว้
มันหน่อยนะ
ให้งูนะ
ไผก็บ่กล้าเอาดอก
โอ้คือกบเสีย
อันนี้พัดไหลไหลคุบเอากับปู
มาไม่ของเสีย
อะไร
เนี่ย
อะไร
<coughs>
เอ้า
แซ่ กบนะเผื่อฮอดยามมื้อเช้าน่ะอิหยังกินจนเบิด
เด้ปูจริง นะ
เขียดหมูเหลือแต่ขามัน
อุปกรณ์การใส่
ทางเทิงก็มีแต่ปวกสู้นี่ก็ได้เนาะรังแกมันลีลอ <laughs> ทางเทิงน่ะมีแต่ปวก
โอ้ นี่คือเกิดมาเขาสิสั่งกันแทงลีร้อน
<laughs>
เด้ถือลัง
ถืออีกแล้ว
ถือเขาเฮ็ดใส่แบบเดียวกันสภาพ
โอ้ยไปฮอดยามมื้อเช้าหั้นนะ
ที่ปอขี้แตก
กดเอาไปเลย
บ่แม่นผีปอบดอก กะปู มาถ่ายกันได้สองตัวเลยบ่
บางเอียงก็ถือว่าต้อง
<laughs> กบน้อย ทางไผนะทางอ้าย
ตัวเทิงน่ะก็ถือเอ้ย
ตัวดึง
เขาเตะนี่เนาะ
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ตัวเทิงก็ถือ
ตัวนี้ตัวนั้นใหญ่กว่าตัวนี้น้อยกว่า เฮ้ย
แล้วก็น่ะคือมึงเตะ
มักเบ็ดตัวนี้มันคือเหี้ย
ใช่ขาวตัวนี้
นี่
เออ
ตัวเทิงเหรอ
<laughs> แต่กบน้อย
ลูกมันตก
อันนั้นกบมันบ่ทันละใหญ่
ยันเก่งเขา
ใหญ่ก็ดำละโตก็ได้
เป็นตะปาหดเขียด
แต่หามันแต่กบน้อย
เอามันตัวหน่อย
เขียดยังใหญ่กว่า
กดเอาไปตัวนึง
แถวนี้มีกบซะ ยับลงไปหน่อยหนึ่งบ่มีกบ
ลงเลย
มันขาดบ่ วางนี่อยู่วางนี่นะเมื่อคืนนี่ก็ฝนเอ้ยบ่แม่นฝนตกว่าซั่นเมื่อคืนนี่ก็ถึกหลาย บรรยากาศยามมื้อเช้าสังเกตเราย่างอะตีนเราน่ะบ่ยากล้าง มันมีแต่น้ำ
โอ้ยยอมได้
อันใบหญ้าน่ะมันถูกน้ำหมอก
โอ้สินค้านะ
หมอกค้าง ก็หมายว่ามันเป็นบาดเป็นหยังนะมันย่างมาแล้วนี่บ่ได้เซาง่ายดอกบาดเรามันถูกน้ำหมอก ยังทั้งปูทั้งกบ
สินค้ามัน อ่ะกดเอา
กระปูนี่ก็โอ้เป็นหายดิ
คือบอกก็
ล้างนี่ก็คือมันร่อง
ยังบ่ทันละตายก็กิน
ไปแล้ว ห้องหนาถือไอ้ก็
ป๊าถึกเรียงๆ
ข้างหนาถือ
ล้างน่ะก็คือ
<laughs>
เรียนเลย
นะตัวนี้พอไหวใหญ่นะ อุ้ยแต่กบน้อย
เอาถุงยางมาใส่เอาเลยทุกคน
ใช่ยัง
ใส่กบ
<laughs>
เดี๋ยวขี้เดือน
ผู้ใดครับ
ขอแทน
ได้สอบเขาผู้ใดเด้อ
แต่สิถามเป็นหยังเนาะ อันนั้นเป็นโรงเรียนเป็นใกล้ๆโรงเรียน โรงเรียน
โรงเรียนของเรา
ฮักคนเฮาเอ้ยทุกคนเฮาฮักโรงเรียนเหลือล้น
ทุกคนเราต้องมาโรงเรียน
อ๋อ เมื่อคืนนี่ก็ถือมื้อนี้ก็ถือพี่น้อง เขาน่ะขับรถน่ะเขาเบิ่งซุมเฮาซุมเฮางาม
เนี่ย จะงาม
ทั้งขับทั้งเบิ่ง
แล้วก็จะ
ถือเยอะตัวนี้ ไม่ถูก แสดงว่าตัวนี้แพงจังบ่ถือ
โอ้ เสียเป็นหนึ่งเลยว่ะ
รุด
ถ้ามันรุดก็อยากแม่ข้าวสารก็กิน
<laughs> กบนะ ตัวไงเนี่ย
เลี้ยงเลย
<laughs> หักพวกที่แทะมันน่ะนะ
เขียนที่หน้าก็มี
ให้ลงเดินเฮ็ดลูกหัวกินมันอยู่
แม่ข้าวสาร
<laughs>
เออ
บ่ได้เฮิงปานใดเบิดคืนสอดแจ้งซื่อๆเอ้า
ยัง
บ่จับอีกได้สาวขาวกะ
ย้าน
เหี้ยนครบมือ
ย่านกันเป็นตัวสีเหลืองเลยย่านเป็นเขียนจ้ะ
โอ้โห
ก็สิได้เซากินกบอยู่ดอกซั้นเนาะ
มันขาดก็ถึงเบ็ดพุ่นเหรอ
คือบ่แม่นว่าสิได้
ต้นข้าวนะ
เป็นอะไรเนาะ
ถูกน้ำ
คือปลากิน
บักตุ้ย ตุ้ยตุ้ย
ถึงแล้วหำหนอน
มันยิ่งได้แหละยิ่งแน่นะ
กบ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 
ขึ้นนี่
กับหน่อย
ทำหน่อยนะถึกลายหลังแล้วยังขึ้นนะบ่ถึกก็เว้นถึก นี่น่ะตัวหนึ่งก็ไป เห็นอยู่
โอเค กินใหญ่
มันไปมันบ่อยากย่างออกมา มีจักหลังค่ะกบนะฮะ
โอ้กบใหญ่
กบใหญ่เลยนี่ ใช้เบิ่งดู
อ๋อดีแน่นี้
ป๊าดดีแน่กันกบใหญ่
บ่ใหญ่
มาเหยียบพวกเขาเขาเด้อไอ้ก่อน
งามเลย นี่ ปวดดู มันต้นเตียนเนี่ย
นี่
โซ่สเต็ปเนาะ
นี่ของเฮานะ บ่ใหญ่ถึกตัวใหญ่เนาะหำหนอนเนาะ
แมง
เอากลับไปให้ลอย
แมงต้องอยู่ตรงงอกตอมเขา
หลุดไล่บ่ได้ทัน
นี่ระดับนี้
เหรอ ขนาดไล่ผู้บ้ายังทัน
เพื่อผู้บ้าน
ผู้เฒ่า ก็ยังว่ามันหมานแล้วบ่อยากให้เบ็ดมันเบิด แต่อยากยามแต่นี่ไปหาสวรรณเขตพู้น ตัวเมือง
เอากระสอบซะบ่เอา
<laughs> 70 กิโลย่างอีลอยกับอีขาวเห็นแต่แขว ส่วนลัดน่ะล้มตั้งแต่อยู่หลัก35พู้นย่าง ล้ม
มองได้กบหลายก็กดเอากดเอา
ไปหดรักษาสถานมีเงินติดตัวมาไปนะ
ชัว
ติดแล้วโตใส่ธง
<laughs> เงินติดโตมันบ่ติด ถือบ่
ตลอด
อันกี บ่ถือว่า
สังเกตขี่กระเดือนอยู่เทิงนั่นนี่นะฮู้ๆกันอยู่
อ๋อฮู้ๆกันอยู่เนาะแคมทาง
มันยำ
บ่แม่นเขาปลดเอาน่ะดิ
เออนั่นแหละ
อืม แคมทางซ้ำ
ยำเข้าไป
กำลังคิดทีก็บอกเพื่อนเน็ตมาแล้วปั๊บรถจะติดเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งหลังที่อันบอกเกาะตีปลาเมื่อคืน
ตาแบบ ข่าวนั้นพ่อเห็ดเหมาแล้วมาเพื่อนแม่เกี่ยวเห็ดขาวเหมาแม่กินนั่นบอก
สิกินน้ำเนาะตอนตำก็อย่าเอิ้นได้ถ่าแต่กินลีรอนี่
ไม่คิดว่าสิถือกบใหญ่
บ่ถือ
มันน่าเป็นรถ ต่อกลางจะฟองเลย
เด่นกระปู
ให้กูว่าเจ้าของ
ก็มีแต่ห้อยกบเลยนะรถอะไร
ไม่ถึงตายเนาะ
เออหนีบกระปูกระปูหนีบ
เบิ่งแม่หน่อยประคอนะคือมองขามมันแท้ ปูกินเบิดแล้วบ่ถามมันดู
ไอ้มันกินกระปูเออกระปูกินงูมา
เอ้ย เมื่อคืนนี้ฉันได้ตีต้นข้าว
บ่ถือ
มันถือปลามันบ่อยู่มันบ่นั่นบัดนี้หรอก
ไม่ฮักคืนก็ถือบ่ได้
เห็นเนาะ
ไม่ฮักก็บอก
ไม่ฮักก็บอก
ก็ถือกบใหญ่เฮา
ถ้าถือใหญ่ดิ
ฮะไม่ใช่กบนะ
เฮาถือกบใหญ่
ใหญ่
ถือกบใหญ่นะ
ใช้กบใหญ่นะ
เนี่ยนะ ตลาด
แกคือบ่เห็นวะ
เด่น
ปลาตัวใหญ่ดิ
เฮามันมานั่นหน่อย
เอามาอะไรคุกกบอ้าว คือสิมานแท้มานในเบ็ด <laughs> โอ้เป็นได้กบใหญ่เนาะ
แน่เพราะมันมาสิแล้ว
พูน <laughs> ตะเลิดตะเลิด <laughs> เอ้ยมาตัวนี้มานเลยเด้อนะ
มันกบในเบ็ด
มันกบในเบ็ดบอมันได้กินเบ็ดเอ้ยกินกบในเบ็ดแล้วแล่นเพราะว่าไปแหวะอยู่ จะหน่อยอีขากับอีลอยก็ซิมกันว่ากินคู่ละขาเนาะตอนนี้เลยอย่า
ผมว่าไปแวะกันเด็กคือผู้เจ้า เจ้าของหมา
เรื่องว่าจะเอาเล็กกับไพ่มานำเสียอันจีตะกะแตนกิน
โอ้สิเอาเลยกับไปมา
โอ้ถึกแล้วห้องหมานั่น
ถือกบซ้ำเมื่อคืนนี่บ่ครับเออใหญ่กว่าเมื่อคืนนี่
ใส่เลย
ไปนะ
ใส่กะทิอีกแล้วหน่อย
มันบ่ถึกแล้วพิษ เด็ดข้างขาวไปแหวะให้มันถือกบนะ ม่วนอายวะ ใส่เบ็ดยามนี้ม่วน
จากห้องหน่อย
เนี่ยอันนี้มันขึ้นอีกเกือบมันรุดนี่แหละอ่ะมันเพิ่นย่างมันก็แอะแอะแบบมันเพิ่นโดน
โดดอีกด้วยฮะ
เล็บเกือบ
รถน้องนี่
<laughs>
เพิ่นทางเขา
โอ้ท้องห้องแล้วมันนะผูกเขาพ่อใหญ่นะออกแล้ว
อ่ะ
มันคือดี
สิพ่อเมาแล้ว บ่อยากว่านะพี่น้องเขาไผออกก่อนก็สุกไว้ปัดเฮาผัดได้มาเกี่ยวซอยไว้บ่อยากปานใดแล้วเนาะ บ่อยากปานใดแล้วเนาะ
เอ้า เบ็ดผูกเชือกผูกข้าวเนี่ยเบ็ดไม้เจ้าของ
<laughs> บ่ถึกหลังนี่มันขึ้น
บ่ถือ
รุด เขาปลดเอา
อันนี้เวทเจ็บเอ็น
ก็ปลดเอา
<coughs> เดินทางเขาเที่ยวอยู่
เป็นแผลว่ามันเจ็บเอ็น
ผู้ใดเที่ยว
ก็เรามันแน่นอนไง ถูกแต่ตัวใหญ่
แน่เลยใส่หักบ่นอน
อ้าวขาเบิด
<laughs> กบบ่มีขา หาว่า
อ้าว ตัวอัน หามาดู
แต่สร้างให้หมดอย่าหักมันไว้เลยมันขาขาดแล้ว
บ่ต้อง
เก็บมาดูกระปูนี่เขาหู้อยู่
เก็บมัน กินหอดขากบเฮาเนาะ
นี่
ทำไมเม็ดแทงเขาไปเลย ตายเลย
ข้างนอกเนี่ย
วางอะไรนะ เขาใส่ให้กินเองมันไปกิน
จัดการมาดูครับ
ฮึบ
ลาก บัวถือ
เห็นหลังนี้
ผ้าหลุดตัวนี้นะเบิ่งห้อยดู ไปแบบบ่เห็นห้อยเข้าใจบ่พี่น้องที่มาของคำว่าไปแบบบ่เห็นห้อย
วางนี่ อาจารย์การนะท่าน
ไปบลามาบ่พอ
เนาะ
ผิดกฎโรงเรียนอีกแล้ว
ตอนไปเบิ่งตัวในห้องตัวหลัดแรดคือ
อาจารย์ขาวนามสกุลเขียว
<coughs> เขียว <laughs> นามสกุลอีกได้สะปื้อปื้อ เหลือหลังสุดท้ายแล้วนะบัดนี้เนาะ
แม่น
เออท่านนี่แหละแล้วก็ตัวนั้นหลังสุดท้ายบ่หลอน
ตัวนี้น่ะยังตัวนึงของบ่เห็นกินเลย
บ่หลอน
บ่กิน
เมื่อคืนนี่โดดลงกันอีกแล้วพี่น้อง โดดลงกันนี่นะฮึบลงไปนี่แล้วก็ฮึบ
โดดลงลงมาโดดลงหลุม
หัว
ใครสิกะโดดมา
ไปเลย
กะเลยผู้ใหญ่ใส่สูทผู้ใหญ่
โซสเต็ป <laughs> บักอาย
ไปสิกะคือเป็นตรงนั้นน่ะ
นะคะ
<laughs> การต้มโซ่บดีกันนั่นแหละช่วงล่าง
สิบ่ผิดกฎ YouTube บ่เลยบักคำหน่อย
ช่วงล่าง
มาเดี๋ยวไปเอาบางคำพี่น้อง บอกก็มันสิจักป้อง่ายๆผู้สาวก็คือกันอยู่บ่ก็
หมา
จานเอาผู้เดียวก็พอหัก
หมาหนีหนีหมา แม่น
เออ
เดียวใจเดียว
คือบ่ แหละเนี่ยที่เดียดเลยก็เลย
แต่ ก็กระจายความเสี่ยง
<laughs> แสดงว่าหาเห็ดแนวเสี่ยงๆไว้อันบ่เสี่ยงผัดบ่มีโชคเนาะก็เนาะ
เสีย
เสี่ยงแล้วผัดมีโชค
ยังที่ได้มา
ได้คูปอง
ยังที่ได้มาอย่างเงี้ยหลับก็มี
ค่าเสมอ
มีกิน
นะคะ
ค่าอะไรก็หัวสิไข่ใบมะกรูดใบมะกรูดแล้วแล้วอะไรก็มะขามบัดนี้มะขามเป็นต้มกบบัด สดน้ำ
บ่แม่นสิจักเนาะ
โอ้ยลีลอหมาตัวนี้
มา
มามา มามา มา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 
นี่มา
มามามา
มันก็มีป่าอยู่เลยนี่
นี่ป่าน่ะเป็นตัว
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมใช้ยางล้างกับเรากล่อง
มายัง
ไป
เดี๋ยวมาเบิ่งจุดจีอยู่ต้นไม้นะพี่น้องจุดจี
จีของเด็กหน่อยที่มักซนกัน
กุดจี
ที่สัตว์สูง
กุดจีชั้นสูง
อันนั้นนี่นั่น
เห็นแล้วอ่ะ นี่ใช่ปะ
ดีได้นะ
บ่เห็นเด้อนะ ตาต่ำ
เป็นงามไม่ได้แต่
กันใส่ตาสูงนะเห็นอยู่เอ้ยตาต่ำตอนนี้ เดี๋ยวพี่น้องก็ไปห่มแล้วก็มันไงเนาะ ฮะ มีบ่ก็ จะน่าบอกอันบักอ้ายก็ขึ้นแล้วบัดนี้ก็บ่ขึ้นดอก
ผมไม่ได้มันมีอะไรเหยียบ
อันโย ยังมีว่ามีน่าเหยียบอยู่ก็เดียวว่าสิว่าเป็นบาสิ
นั่นนั่นนั่น
ไม่ใช่ฮะ
เล่นตะปูดำ แม่นะเป็นตะปูดมาจ้ะ
โอ้โห
ข้ามหรือตะปูเถอะ
บ่ได้ดำ
ดำดำดำนี่
สูงบัดนี้ยังสิแกล้งอะอยู่บ่
มันโคมกันอยู่
แกล้งอะดูเกาะ
เบ้อเอา
โชว์สเต็ปดู
อันนี้ไม่อันนี้มันนี่นะ
มาทำลายความสุขของ
ซับได้ก่อน
นี่ก็
หาให้ดูไม่ขอนหนักๆนะ มันขอนบนักขึ้นบ่ฮอด
เข้าใจ
ถือคือขอนมันกระตกแล้ว
แกล้งคนแกล้งมาใส่ตากล้องปัวหลุดแน่ตกแล้วว่ะกล้องตก
ถือคือขอนนั่นกระตกเลย
มันข้ามมันตกง่าย
พี่จำได้เนี่ย
นักคักเลยครับ
กระปูนเนี่ยอ๋อ ต้องสั้นลงในงานของมันจะปู
คือสูงเถอะ กลางคืออยู่หัวสูง
แกล้งมาทางได้เมื่อยถอยแล้วได้เนี่ย
เล็กหน่อยมันสูงไหนเนาะ
แม่นแม่งข้ามอยู่บ่ครับ
จักลองดึงมือ
อ้ายคือยางไปหลับในคอนล่ะ ผู้
ตกแล้ว นี่นะ
เออ นี่ตกแล้ว
มาเลยพัดยาง
<coughs> ใช่อะ เอาไปส้นกันไหม เนาะ
ขัว
เอาไปคั่ว
ขัวใช้เกลือ
ก็ใส่เกลือ
แต่พ่อก็มีนะ
แต่มันยุ้มเสือ บ่ถึกหยัง
ไม่ถึงมันจะต่อ
นี่คืองามัน เอาคือบ่ตก
บ่ตก ฮะจับดูเอ้ยอย่ามันยุ้มมือนี่ยุ้มมือจับจับอ้าปวดหือเนี่ย
ใส่
แห้งก็กลัวเบ็ดถือ
ไอ้ก็อีกคน
เออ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 
ไปซื้ออะไรกัน เบิ้ลเราไปตั้งทำงานดำมันตาย
มาหอดกกที่สองอ๋อติกับกอาบอยู่
ใครที่นึกถึง
ให้พี่น้องใส่แว่นตาเบิ่งแล้วก็ขยายเบิ่งเนาะพี่น้อง ป้าเธอก็มันก็เอื้อมท้องแหละ
คนละงา
โอ้ง่ายค่ะพี่น้อง
เนี่ยตกแล้วอุ้ยหลายโตสองโต
บินแล้วบินแล้ว
บินละ
มีกระเบื้อกับแมงกระเบื้อ
นี่นี่ แม่งกระเบื่อ การมันตกปุกแล้วเฮาหาผ่าจับมันนะทัน บ่าจับทันโยนลงกี่ดินเลย
โอ้ผ้าให้เลย เห็นอยู่นะ
ตก2-3 ตัวเด้อ
ตกลงในนี้นี่เห็นแบบ โยนแล้ว หาบ่ทันแล้วก็โยน
เห็นสีดำสีคาม บอกว่าสีดำกับบ่ถึกมันเป็นแมงคามได้ต่ำๆนั่นน่ะตัวนึง
เสียวะ
ได้ซองนะหั่นน่ะ
สอง
โอ้หลายตัวอยู่เด้อเอาบ่ขึ้นเช้า
ขึ้นไหม
มันดึกตัวเทิงก็
ดึกกระถือหัวเฮาแล้ว
มันปลายปีกบ่ถึกดอกคนนั่นน่ะ
ต่ำๆนะต้อยก็ได้คันเฮานะต่ำตรงนี้นะ เนี่ยปอกเลย
ตัวแม่แซ่บ
ตัวแม่นะใช่อุ้ยคือหมานแท้
แน่นอนขนาดน้อยยุ่ง
แม่ได้ใช้เนี่ยตัวผู้
ตัวผู้บ่
แม่นบ่ลอย
ตัวแม่
ตัวผู้
คันตัวแม่นะมันสิเป็นอัน
อาซ้อมสองตัวนี่
หูดังดุดขี้ดิน
สายตาเด้อ
กูดังบ่มี บ่โต
เด้น่ะตกลง
เด้ตัวแม่เป็นแล้วนี่ตัวแม่
ป้าอีลอยเฮ็ด
เด้นี่เอาไหม
ก็เอามือ
ดิ้นตัวแม่
เห็นเบิดเยอะ เห็นเบิดสามบ่ เงียนไฮด้วยใครตาดีนะ
นี่นี่ไอ้ก็ตัวหนึ่งนี่
ไป
นี่นี่นี่
เออเดี๋ยวนั้นก็ปวดอยู่นะ
ตัวผู้อ่ะ
ตัวผู้หรือตัวแม่ก็ต่อยลงมา
อ้ ยเอมี่
มันยมมือออกบ่ได้เลยนะ แกงขึ้นมาโลดอาหารนะ
ไอ้นี่งานตัวนี้
ดำหุ่งอยู่
ได้เลยนะ
ตัว <laughs> ดำหุ่งเด้แล้วก็ปวดอยู่นี่นี่นี่ข้างสวน
นี่งาน เออนี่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 
ยามเฮาบ่เห็นเฮาก็บ่เห็นเด้อเนาะ
ตัวแม่
เออนี่นะ
นี่
เด้แล้วตกลงเลย
เนี่ยค่ะ
เนี่ยมันข้ามบ่โอเคอยู่แล้ว
เอามาดูหน่อย เอามาดูหน่อยไปก่อนนะ ตกลงมาผมยังค้าง
มาเถอะมันนอนสักแดกแดกแดกเลย
ก็เลยตัวบักใหญ่ดำๆกระโปดอยู่ฮะเรา
ขี้ดื้อ
วาง ตั้งก็วางไว้สูงขนาด ก็ตกลงมาเลยตัวน้อย แหละแหละแหละ
เห็ดเหรียญลายก็จะ
หัวตัวเองเนาะ
กลายว่าตก
บุญหลอด
ตกเลย
ถือมาเป็นตาสิบใหญ่เลยบุญหลอด
บุญหลอด
มันมีบุญลำจังหลอด แกงมาดู
เอ้นอนเล่นเหี้ย
แกงมั่วๆก็ตกได้ก่อน
แม่นบ่
อ่ะ
ก่อนนั่นเนาะ
โอ้
<laughs> จักตัวเลย
สาม
สาม
สี่ตัว
สี่ตัวเนาะอีหลอเนาะ
หาเถอะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 10ตัว
เบิดละ
บ่ได้10ตัว
จากเอาอยู่ตัวใหญ่
เอามันได้มันซนกันเฮ็ดอะไรบ่เขาให้มันซนกัน
เด่น เออ กูฉันจะได้ชนร้ายกู
นี่มันเอาเขาทองกันเลยมัน กัด
งัดกัน เออ
เด่น บางตัวมันก็ดีบางตัวมันก็อ่านถูก
คันตัวใดมันบ่สูงมันก็ย่างหนี
มันโตกับคุณแล้ว
เอ้ยมันย่าง
มึงขาขาด
แมงคามน่ะย่าง ว่าพี่น้องไปเบิ่งยอดรวมอยู่บ้านพู้น
ดีดก้นมันแต่กันนั้น
จังคิดบัญชี คันสิโอนก็พาโอนเอ้ยบ่แม่นเนาะปันกัน เมียไผเมียมัน
เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานยามเช้าทุกคน สาวลอยเพิ่นกำลังเสกกบอยู่บางโตก็บ่ได้หักขาเพิ่นนะ ถอกลงใส่หม้อใหญ่ว่ามันเต้นไปติ <laughs> ไล่คุบกันอีกเทื่อหนึ่งหามาแล้วยังได้ไล่อีกอยู่ หอยก็เยื่องเอาคือกัน
ใช้กบตัวใหญ่รีวิร้อนเลยนี่เนาะ บางตัวซ้ำกันเลย
ยามมื้อเช้าก็มานอยู่ทุกคนอันนี้เป็นยามมื้อเช้า
เย้
หลายเติบ ยิงดู
นี่เป็นไง
อ๋อ
จ่อยด้วย
หมอนี่ยันหยามอยู่ทุกคนแบบไปแล้วเพิ่นได้เด้คันบ่ได้แล้วส่วนเพิ่นก็บ่อยากไปนำ
มันตายแล้วปลาเข็งกันเนี่ย
ปลาเค็งก็ได้3ตัว กบบางตัวก็แบบขามันสิขาดนะกระปูมักกินเอามาโฮมกันด้วยฮะ ทั้งคืนทั้งเช้า
ฮะตอนกลางคืน
อยู่ในหมอใหญ่นะ
ทางเอียนนำบ่
ไปได้มา มานอยู่บ่
บ่
ฮะ
มีแต่จะมันเขาบ่ได้มัน
เป็นไง
ขาด
<laughs> บ่ไปน้อยใจ
มันจะขาดละยังเห็น
เดี๋ยวเราสิแบ่งกบให้เด็กน้อยพวกนี้ทุกคนแบบ
เออ
อันนี้อะสาวลอยน่ะออกโรงเรียนแล้วแต่ว่าบ่าวน้อยกับสาวขาวยังสิไปโรงเรียนอยู่ตอนนี้ก็กำลัง 6:30 แบบ คันแม่นเขาเจ้าดุหั้นนะแบบเข้าโรงเรียนอยู่กับ ไปหาใส่เบ็ดใส่ก้านก็ได้ยามมื้อแลงอะแต่ว่าอันนี้ บ่ค่อยได้ไป
เอาไปหมด
เอาเบิดเลย กบอันตัวนี้เป็นตัวยามมื้อเช้าทุกคนสาวลอยเพิ่นเอาป้อนกับของ อันนี้เป็นกบ คืนนี้ตัวนี้
มันถึกปลาต้องถึกไปดู
จับใช่ไหมล่ะตัวในคุนี่ครับใส่ของ อีแม่ว่าเอาให้เด็กน้อยเบิด ผู้ใหญ่บ่ได้กิน
ใครบอกว่า
<laughs> อีแม่เราเอาไว้3ตัวเอาไว้แกงแล้ววะตัวน้อยเอาให้เด็กน้อยวะ
เอาเลือกเอาแม่สามตัว้
ทั งตัวน้อยทั้งตัวใหญ่เพราะว่าเด็กน้อยพวกนี้แบบ เขาเจ้าแบบ บ่ค่อยมีแนวกินปานใดหั้นนะแบบมันหลายคน
ใส่เบ็ดก่อนเอาถือได้เราเสียงเสียง มันนัก
เอาแม่เอาหน่อยปลาดุกนะ
เออเอา
อ๋อจะต้อง
ปลาดุกกระตักใส่ของ เอาถ้วยมาตักเอา กบก็โลละ 60อยู่ตลาด
ปล่อยให้เกาะตัวนี้นะ
เอาแม่ปลากะ น่า
บ่แม่นนอนบ่รับ บ่แม่นนอนบ่รับ
เอาตัวหน่อยหรือตัวใหญ่
ไปเดี๋ยวลูก
หอดย่ำปั่นแล้วบ่
แล้วแต่พุ่นน่ะเอาตัวใหญ่โลดถามว่าตัวน้อยหรือตัวใหญ่แล้วแต่อยู่เอาตัวใหญ่โลด
ปลาดุกนะ
นี่
ตัวที่หลังเด้มองหมอหลังหมอเด้แต่หลายเขาตก
นี่ อ้ายจับได้ตัวใดตัวก็ได้ตัวนั้นแหละ
ได้ครึ่งเอ้ยเกินสิฮอดโลหนึ่งไป
ก็เลยละเอียดแล้วจับ
เห็นบ่ เอาบ่เอียนนี่ครับ เอาบ่
นี่เลยแต่เอียน
เอาบ่เอียน
บ่
อยากได้เอารถเอียน
เอาเป็นยังไง
ไว้ให้ผู้เฒ่า
ให้อีมีตบเอียน ใหญ่บ่เอียนบ่อ้อมมาต้มแล้วนะแม่
ยังไงน่ะ
ให้
<laughs> เอียน
จับก็ได้ปลาดุกอะนะ
ในกฎในเฮือนน่ะบ่กินเอียนอีแม่ก็บ่กินตาแปงก็บ่กินบัดทีนี้รัดกินแต่แบบว่าละเวลาได้เอียนมาแล้วก็ให้รัดเฮ็ดรัดขี้ผาดพี่น้องมึงเนี่ย
โอเค
อีเลียอะเลืออะเลืออะเลียอยู่
เอ้ย
ยังบ่ได้ตายแบบ มันลื่น ที่มาของคำว่าลื่นคือปลาไหล
ปลาเค็งขาวใส่รถแล้วนะ ทำไงวะ
ยังบ่ตายแต่เมื่อคืน มันเป็นสัตว์ที่ตายยากที่สุดมาก่อนเนาะ
สาวลอยว่าเมื่อเพิ่นได้กบเครื่องของแล้วเบิ่งดู
ได้อีกก็ครึ่งโล
<laughs> ประมาณครึ่งโล ได้ครึ่งโล
ครึ่งโลเนาะป้าเก่งเลย
โอ้ยก็เป็นเสียงอย่างนี้
อายุแมงคำ
เอาไม่คำนี่ เออ
เอาแล้วบ่ได้หายชุมโตพอโตได้มันคำ ชุมโตยังสิบ่ได้มีชิดเอาได้
เอาตัวหนึ่งไปใส่วะ เออ
น่าสิ
เออหนังคือเก่า
เอาตัวเดียวก็พอไอ้ก่อนนะ
<laughs> บ่แล้วบ่ได้หายพอโตได้ ใช้แมงคามน่ะมีจักโตเอามาเบิดไหม
มันอยู่น้ำเฮาเบิดเลยมันข้ามเมื่อแล้ว
เฮ้ย
<laughs> บ่แม่นแนวเลี้ยงได้ไปจี้
อะไร เอาอะไรเอามาใส่เสืออะไรยังมันยุมเสือแล้วมันโป๊ด
แดงแดง
โอ้เอาออกมาได้
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนถ้ารับชมคลิปใหม่ในอัน
พอแล้วตัวนั้นเขาเอานะ อย่าดึงไหมเสือสิขาด
มื้อหน้าวันหน้า
บ๊ายบาย
สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีไปแล้วบ๊ายบาย
เอาแม่แล้วปลาเค็งนะเอา
บ๊ายบายแม่อีแม่
เอาซุป
แม่ได้บ่มีมือ
กูไปเอาเลย
อีแม่เราบ่มีมือบ๊ายบาย
โอ้ยเปิดอันเผา
แต่มือจับ
บาย
กบที่อ้อมนะ
เผาแล้วแล้วจีเอา
จูดเอา
บ่แม่นเราเอาถ่านไปอ้อมไปแล้ว
สุกแล้ว <laughs>
ตัวใหญ่